มีแมวอยู่ในบ้านคือสัญญาณบอกอะไร
เปิดกรรมสี่ข้อที่ซ่อนอยู่
เคยสังเกตไหมครับว่า บางบ้านไม่เคยคิดจะเลี้ยงแมว แต่จู่ๆแมวก็เดินเข้ามาเอง มาแบบไม่ได้นัดหมาย มาแล้วไม่ยอมไปไหน บางตัวมานั่งหน้าบ้าน บางตัวมานอนเงียบๆมุมใดมุมหนึ่ง บางตัวมาในวันที่ชีวิตเรากำลังสับสนกำลังเหนื่อย หรือกำลังสูญเสียใครบางคน คำถามคือ แมวเลือกบ้านหรือบ้านเลือกแมว หรือแท้จริงแล้วมันไม่ใช่การเลือก แต่มันคือกรรมที่ดึงดูดกัน ในความเชื่อโบราณและในมุมของธรรมะ สัตว์ไม่ได้เข้ามาในชีวิตเราแบบบังเอิญ ทุกการพบเจอ มีเหตุ มีปัจจัย มีสายกรรมบางอย่างเชื่อมถึงกัน วันนี้ผมอยากชวนคุณเปิดใจฟัง ไม่ใช่เพื่อเชื่อทันที แต่เพื่อพิจารณาอย่างมีสติ เพราะแมวที่อยู่ในบ้านคุณอาจไม่ได้มาแค่เพื่ออยู่ แต่อาจมาเพื่อสะท้อนบางอย่างในชีวิตคุณ กรรมข้อที่หนึ่ง แมวมาเพื่อรับหรือคืนบุญเก่า ในทางกรรมและพลังจิต การที่สัตว์ตัวหนึ่งเดินเข้ามาอยู่ใกล้มนุษย์ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างที่หลายคนคิด เพราะตามความเชื่อโบราณ สัตว์กับคนเคยเกี่ยวพันกันมาแล้วไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางตัวมาเพราะบุญ บางตัวมาเพราะหนี้ และบางตัวมาทั้งสองอย่างพร้อมกัน หลายคนอาจไม่รู้ว่า บุญจากความเมตตาเล็กๆในอดีต เช่น เคยให้อาหารสัตว์ เคยช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะตาย เคยเมตตาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บุญเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหน มันไม่หายไปพร้อมกาลเวลา ไม่หายไปพร้อมความตาย แต่รอวันกลับมา บางครั้งมันกลับมาในรูปของคน แต่บางครั้งมันกลับมาในรูปของสัตว์ แมวเป็นหนึ่งในสัตว์ที่เชื่อกันว่า มีความไวต่อพลังกรรมและพลังจิตมาก มันไม่เลือกอยู่กับใครง่ายๆ และไม่เข้าบ้านใครโดยไร้เหตุ คุณเคยสังเกตไหม บางบ้านแมวเดินเข้ามาเอง ไม่ไล่ก็ไม่ไป เหมือนรู้ว่าที่นี่คือที่ของฉัน แมวบางตัว พอมาอยู่แล้วบ้านที่เคยวุ่นวายกลับเงียบลง คนในบ้านที่เคยอารมณ์ร้อนกลับใจเย็นขึ้น ทะเลาะกันน้อยลง นอนหลับดีขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บังเอิญ แต่ในทางกรรมเขาเชื่อว่า นั่นคือบุญเก่าที่ย้อนกลับมาในรูปของสัตว์ที่มอบความสงบให้คุณ แมวไม่ได้พูด ไม่ได้สอน ไม่ได้เตือน แต่การอยู่ของมันกลับทำให้ใจคนสงบอย่างประหลาด เพราะบางชีวิตเคยผูกพันกันมาแล้วในอดีต อาจเป็นคนในครอบครัว อาจเป็นผู้มีพระคุณ อาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่คุณเคยช่วยไว้ และวันนี้เขากลับมาเพื่อตอบแทนในแบบของเขา แต่ในอีกด้านหนึ่ง กรรมไม่ได้มีแค่บุญ แมวบางตัวมาเพื่อรับ รับอะไร รับพลังลบ รับความเครียด รับความเศร้า รับแรงกรรมที่กำลังหมุนวนอยู่ในบ้าน บ้านบางหลังมีความทุกข์สะสมโดยที่คนในบ้านไม่รู้ตัว ความเครียดจากงาน ความกดดันจากชีวิต ความเสียใจที่ไม่เคยพูดออกมา พลังเหล่านี้มันไม่หายไปไหน มันลอยค้างอยู่ในบ้าน และบางครั้ง สัตว์จะเป็นผู้รับแทน คุณเคยไหม วันที่คุณนั่งร้องไห้เงียบๆ ไม่ได้เรียก ไม่ได้กอด ไม่ได้ขออะไร แต่จู่ๆแมวก็มานั่งใกล้ ไม่ร้อง ไม่เดินหนี แค่นั่งอยู่ข้างๆ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในความเชื่อทางพลังจิต แมวสามารถรับรู้ความเจ็บปวดของมนุษย์ได้ และบางตัวเลือกจะอยู่เพื่อช่วยแบกรับบางอย่างให้คุณ ไม่ใช่เพราะมันเข้าใจด้วยสมอง แต่เข้าใจด้วยพลังใจ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแมวบางตัวพอมาอยู่กับบ้านหนึ่งแล้ว กลับเจ็บป่วยง่ายหรือจากไปเร็ว ไม่ใช่เพราะโชคร้าย แต่เพราะมันอาจรับอะไรบางอย่างไว้มากเกินไป ดังนั้นถ้าคุณมีแมวอยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะมาเองหรือคุณรับมาเลี้ยง ลองถามใจตัวเองดูว่า เขามาเพื่ออะไร มาเพื่อคืนบุญเก่า หรือมาเพื่อช่วยแบกรับกรรมบางอย่าง ไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบไหน สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เขาไม่ได้มาโดยไร้ความหมาย ถ้าคุณดูแลเขาด้วยเมตตา ให้อาหาร ให้ที่พัก ให้ความอ่อนโยน นั่นเท่ากับคุณกำลังต่อบุญและตัดกรรมไปพร้อมกัน เพราะในโลกของกรรมไม่มีการพบกันโดยบังเอิญ มีแต่การกลับมาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด กรรมข้อที่สอง บ้านนี้มีพลังบางอย่างที่ดึงดูดจิตวิญญาณอ่อนโยน แมวไม่ใช่สัตว์ที่อยู่กับใครก็ได้ และไม่ใช่สัตว์ที่เลือกบ้านแบบสุ่ม ในความเชื่อทางพลังจิต แมวเป็นสัตว์ที่ไวต่อพลังมาก ไวต่ออารมณ์ ไวต่อคลื่นจิต และไวต่อความรู้สึกที่มนุษย์เอง บางทียังไม่รู้ตัว บ้านที่แมวจะเลือกอยู่ มักจะไม่ใช่บ้านที่เสียงดังที่สุด ไม่ใช่บ้านที่รวยที่สุด และไม่ใช่บ้านที่ดูสมบูรณ์แบบที่สุด แต่เป็นบ้านที่มีพลังนิ่ง พลังนิ่งไม่ใช่ความเงียบ แต่คือพลังที่ไม่กระเพื่อม ไม่ก้าวร้าว ไม่อัดแน่นไปด้วยความโกรธ ความรุนแรงหรือความโลภ หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นบ้านที่มีคนจิตใจละเอียดอาศัยอยู่ คนประเภทไหน คนที่คิดมาก คนที่เก็บความรู้สึก คนที่ไม่ค่อยพูดความเจ็บของตัวเองให้ใครฟัง คนที่ดูเข้มแข็งภายนอก แต่ภายในอ่อนโยนกว่าที่ใครจะมองเห็น คนแบบนี้มักจะไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองมีพลังจิตที่ละเอียดและอ่อนโยน แต่แมวรู้ มันไม่รับรู้ด้วยคำพูด ไม่รับรู้ด้วยเหตุผล แต่มันรับรู้ด้วยคลื่นใจ และเมื่อมันรับรู้ได้ มันจะค่อยๆเข้ามาใกล้ มานั่ง มานอน มาอยู่เงียบๆ เหมือนจะบอกว่า คุณไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาก็ได้ ตรงนี้คุณพักได้นะ นี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่า เวลาอยู่กับแมว ใจจะนิ่งลงโดยไม่รู้ตัว ความคิดฟุ้งซ่านค่อยๆหายไป แม้ไม่มีใครพูดอะไรเลย เพราะแมวไม่ได้มาเพื่อคุย แต่มาเพื่อปรับคลื่นใจ และบางบ้านจะมีปรากฏการณ์ที่แปลกมาก แมวไม่ให้ใครเข้าใกล้ ขู่ หนี หรือแม้แต่ข่วน แต่กับคนคนเดียวมันกลับยอมให้อุ้ม ยอมให้นอนบนตัก ยอมให้ลูบหัว
นั่นไม่ใช่เรื่องโชค ไม่ใช่เพราะคนนั้นให้อาหารเก่งกว่า แต่ในทางพลัง นั่นคือการสื่อสารของจิต จิตที่นิ่ง จิตที่ไม่คุกคาม จิตที่ไม่ซ่อนอันตราย แมวรับรู้ได้ทันทีว่าใครปลอดภัย และใครไม่ควรเข้าใกล้ บางคนอาจไม่เคยทำร้ายใครเลย แต่ภายในเต็มไปด้วยความเครียด ความกดดัน ความโกรธที่กดไว้ แมวจะรับรู้สิ่งนั้นได้ ในขณะที่บางคนผ่านความเจ็บปวดมามาก แต่เลือกจะอ่อนโยนกับโลก แมวก็จะเลือกคนนั้น ดังนั้น ถ้าบ้านคุณมีแมวเลือกอยู่ หรือถ้าแมวเลือกคุณเพียงคนเดียว อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก เพราะในโลกของพลังจิต ไม่มีการเลือกโดยไร้เหตุ นั่นอาจหมายความว่า บ้านนี้มีพลังที่ปลอดภัย และคุณคือคนที่จิตวิญญาณอ่อนโยนกว่าที่คุณคิด กรรมข้อที่สามแมวมาเตือนเรื่องการใช้ชีวิตช้าๆ ลองสังเกตแมวดีๆสักครั้งนะครับ ถ้าเรามองมันจริงๆ ไม่ใช่มองผ่านๆ เราจะเห็นว่ามันไม่เคยเร่ง ไม่เคยรีบ ไม่ดิ้นรนเกินความจำเป็น แมวจะลุกก็ต่อเมื่อถึงเวลาลุก จะนอนก็นอนอย่างเต็มที่ จะเดินก็เดินอย่างรู้ตัว จะหยุดก็หยุดโดยไม่รู้สึกผิด มันไม่เคยรู้สึกว่า ฉันต้องรีบเหมือนคนอื่น ฉันต้องเก่งให้ทันโลก ฉันต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น แมวไม่ใช้ชีวิตเพื่อแข่งกับใคร มันใช้ชีวิตเพื่ออยู่ และนั่นแหละครับ คือบทเรียนที่แมวสอน โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ในทางกรรมและพลังชีวิต เชื่อกันว่า สัตว์บางชนิดจะเข้ามาในชีวิตมนุษย์ ในช่วงเวลาที่เรากำลังหลงจังหวะของตัวเอง คนที่มีแมวอยู่ในบ้าน มักไม่ใช่คนว่าง แต่มักเป็นคนที่ชีวิตกำลังถูกเร่ง เร่งทำงาน เร่งรับผิดชอบ เร่งดูแลคนอื่น เร่งเป็นเสาหลัก เร่งเก่ง เร่งอดทน ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ภายในเหนื่อย หลายคนไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเร่ง เพราะคุ้นเคยกับการฝืน คุ้นกับคำว่า เดี๋ยวค่อยพัก คุ้นกับการเลื่อนความสุขของตัวเองออกไปเรื่อยๆ จนลืมไปว่า ใจคนมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้วิ่งตลอดเวลา และเมื่อจิตใจถูกเร่งมากเกินไป ในทางกรรม เชื่อกันว่า ธรรมชาติจะส่งบางอย่างมาถ่วงสมดุล ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อเตือน แมวคือหนึ่งในสิ่งนั้น การที่แมวเข้ามาอยู่ใกล้ มานอนขวางทาง มานอนบนคีย์บอร์ด มานั่งนิ่ง ๆ ข้างคุณ ในเวลาที่คุณกำลังยุ่ง ไม่ใช่เพราะมันดื้อ แต่เหมือนมันกำลังบอกว่า หยุดบ้างก็ได้ โลกไม่พังหรอกถ้าคุณพัก บางคนสังเกตว่า พอมีแมว ชีวิตช้าลงโดยไม่ตั้งใจ ตื่นช้าขึ้น นั่งนิ่งมากขึ้น เงียบกับตัวเองมากขึ้น และนั่นไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือการกลับมาอยู่กับจังหวะที่ใจควรจะเป็น ในทางกรรม ถ้าเรายังฝืนเร่งชีวิตต่อไป สัญญาณเตือนครั้งต่อไปอาจไม่ใช่แมว อาจเป็นความเจ็บปวด อาจเป็นเหตุการณ์ที่บังคับให้เราหยุด อาจเป็นความสูญเสียที่ทำให้เราต้องคิดใหม่ แมวจึงมาในรูปแบบที่อ่อนโยนที่สุด มาเตือนก่อนที่ชีวิตจะเตือนแรงกว่านั้น ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณมีแมวอยู่ใกล้ๆ ลองนั่งมองมันสักนิด นั่งเฉยๆแบบไม่ต้องคิดอะไร บางที บทเรียนที่คุณต้องการในตอนนี้ อาจไม่ใช่คำตอบจากใคร แต่คือจังหวะหายใจเดียวกับแมวตรงหน้า เพราะบางครั้งการใช้ชีวิตให้ช้าลง ไม่ใช่การถอยหลัง แต่มันคือการกลับมาอยู่กับตัวเอง กรรมข้อที่ สี่ แมวกับกรรมของความผูกพันและการปล่อยวาง แมวไม่ใช่สัตว์ที่เชื่อง ไม่ใช่สัตว์ที่แสดงความรักตลอดเวลา และไม่ใช่สัตว์ที่ยอมให้ใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง มันรักแต่ไม่ยึด มันอยู่แต่ไม่ครอบครอง ถ้าแมวไม่อยากมา มันก็ไม่มา ถ้าแมวอยากไป มันก็ไปโดยไม่อธิบาย และนั่นแหละครับ คือบทเรียนสำคัญที่แมวเอาเข้ามาในชีวิตมนุษย์ คนที่มีแมวอยู่ในชีวิต มักไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นคนที่บทเรียนชีวิตของเขาเกี่ยวข้องกับความผูกพัน หลายคนในโลกนี้เจ็บปวดเพราะรัก ทุกข์เพราะยึด เสียใจเพราะพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และบางครั้งชีวิตก็ส่งแมวเข้ามาเพื่อสอนบทเรียนนี้ แมวสอนเราว่า การรักไม่จำเป็นต้องครอบครอง การผูกพันไม่ได้แปลว่าต้องรั้ง และการอยู่ใกล้ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ตลอดไป บางคนรักแมวมาก ดูแลอย่างดีที่สุด ให้ทุกอย่างเท่าที่ให้ได้ แต่สุดท้ายแมวก็อาจจากไป บางตัวจากไปเร็ว บางตัวเจ็บปวด บางตัวเดินออกจากบ้านแล้วไม่กลับมาอีกเลย ในทางกรรม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความใจร้ายของชีวิต และไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นบทเรียนของอนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกความผูกพันมีวันเปลี่ยนรูป ทุกการพบเจอมีเงาของการจากลาอยู่เสมอ แมวไม่ได้มาเพื่ออยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่มาเพื่ออยู่ในช่วงเวลาที่เราต้องเรียนรู้บางอย่าง บางตัวมาเพื่อทอนให้เรารู้จักเปิดใจ บางตัวมาเพื่อสอนให้เรารู้จักดูแล และบางตัวมาเพื่อสอนให้เรารู้จักปล่อย เพราะการปล่อยวางไม่ใช่การไม่รัก แต่คือการรักโดยไม่ทำร้ายตัวเอง ในทางกรรม ถ้าเรายังยึด ยังกลัวการสูญเสีย ชีวิตจะพาเราไปเจอการจากลาซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าเราจะเข้าใจ และแมวคือครูที่อ่อนโยนที่สุดในบทเรียนนี้ มันไม่บังคับ ไม่ดราม่า ไม่เรียกร้อง มันแค่อยู่ให้ดู แล้วไปให้เห็น เพื่อให้เรารู้ว่า สิ่งใดเข้ามาในชีวิต สิ่งนั้นไม่ได้มาเป็นของเรา แต่มาเพื่อเปลี่ยนเรา ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณมีแมวอยู่ในบ้าน ไม่ว่ามันจะมาเอง หรือคุณรับมันมาเลี้ยง ลองขอบคุณมันเงียบๆสักครั้ง ไม่ต้องอธิษฐาน ไม่ต้องขอพร แค่ขอบคุณที่มันอยู่ ขอบคุณที่มันนิ่ง ขอบคุณที่มันสะท้อนใจคุณในวันที่คุณอาจไม่กล้ามองตัวเอง เพราะบางทีแมวไม่ได้มาเพื่ออยู่กับเราทั้งชีวิต แต่มาเพื่อสอนบางอย่าง แล้วจากไปอย่างเงียบงัน และสิ่งที่มันฝากไว้ไม่ใช่ความเศร้า แต่คือปัญญา ปัญญาที่สอนว่า ชีวิตนี้ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องยึด และไม่ต้องฝืน แค่รู้จักอยู่ รู้จักรัก และรู้จักวาง เพียงเท่านี้ชีวิตก็เบาพอแล้ว